ทริปเปิลเอ มีเดียกรุ๊ป ภูมิใจน้อมนำเสนอ เรื่องราวประวัติ ยี่สิบแปด พระอรหันต์ ในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ หลวงปู่เจี๊ยะ จันโท วัดป่าภูริทัตตปฏิปทาราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พระอริยเจ้า ผู้เป็นดั่งผ้าขี้ริ้วห่อทอง เด็ดเดี่ยวอาจหาญ พระอาจารย์มั่นได้ยกย่องท่านว่าเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง อุปนิสัยตรงไปตรงมา มีปฏิปทา ยอมหักไม่ยอมงอ ท่านสละ อวัยวะทรัพย์ และชีวิตเพื่อธรรม เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที จงรักภักดีต่อท่านพระอาจารย์มั่น ยิ่งกว่าคำสอน ของท่าน เป็นปัจเจกะมุ่งเน้นด้านจิตใจ ท่านมีบารมีธรรม ที่บ่มบำเพ็ญมาแต่ชาติปางก่อน เป็นสิ่งที่ช่วยเกื้อหนุน อยู่อย่างลึกลับ การปฏิบัติของท่าน จึงนับว่ารู้ธรรมเร็วในยุคปัจจุบัน ท่านสอนให้พวกเรามองอะไร ไม่ควรมองแต่เพียงด้านเดียว การมองอะไรไม่เพียงใช้สายตาเป็นเครื่องตัดสินเท่านั้น แต่ต้องใช้แววตา คือปัญญาเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่างแก่โลก
โอ้ยนาง โอ้ยลา โอ้ย ลานา เหลืองบัดนี้มาสิจักกล่าวเรื่องหลวงปู่เจียจุนโทนี้แล้ว ทางปฐมธานีแก้วไก่แดนกูอวงวัดป่าผู้ริทัตตะกวงหลวงปู่เด้อท่านเนายวงอำเภอสามโคกคุณจำไว้พ่อแม่เฮา เป็นพระอริยเจ้าองค์หนึ่งในสยามปฏิบัติงามงามปู่เจียเฮาองค์นี้ทางปทุมธานีพี่สามโคกเด้ออำเภออยู่สาโนเจ้าหอม เป็นพระอริยเจ้าแนวขี้ริ้วดอกหอทอง หลวงปู่เจียนั่นพี่น้องท่านเกิดอยู่จังหวัดจันทบุรีแล้วจันทบุรีสำคัญ ฝั่งทะเลดอกหิมน้ำพอเสือนายสุนแขนางแฟนั่นคือแม่ เกิดสองสี่ห้าเก้าเดือนนั้นมิถุนา ปีมาลงนั่นแม่ปามาโอ้ยท่านก็เกิดไว้มาดนนี้แล้ว ของนำเข้มไผ่สนซื้อน้ำเดิมบ้านอำเภอแหลมสิงห์นั้นจังหวัดจันทร์วังน้ำจันนาหลวงปู่เจียเกิดอยู่หันจึงเดินดันต่อมาละแล้ว ปีพ่อสองแปดศูนย์นั้นนาท่านได้บวชเป็นพระพุ่นแล้ว วัดจันทารามเด้ออยู่จันทบุรีพุน อาจารย์เสียดน้ำท่านอุปชาบวชให้ทานอยู่เมืองจันแก้วกำยังมีท่านพอทานลิงละแล้ว พ่อบวชแล้วหานี้ได้ไปอยู่ป่าซาน้ำผีป่าดงดิบน้ำอาจารย์กองมาดอกแข้งนองบัวบานปัจจุบันเด้อทานเป็นสายงามนั้นวัดใหญ่ หลวงปู่เจียกอยู่ได้นานซาเม่นสัวคนงาน ข้าวนี้เริ่มแรกต้นเดินออกกรรมฐานได้ไปหาอาจารย์นั้นอยู่อำเภอพาอาวอยู่ทางแดดเมืองเหนือพุ่นดกล้านนาเสียงใหม่ อาจารย์มันนออยู่พุ่นสิไปน้อมอ่อนขมามา มีสหธรรมิกนั้นแม่ป่าเป็นมูรพาจรพาเดินดอนล้อนแหลมนั่นแม่นอาจารย์เฟืองโชติกอพันพาใหญ่ไปล้านนานั่นวีวียามเดือนสามเดือนสี่จนฮอดเดือนแปดเข้าพรรษาพุ่นบ่ได้มา อาจารย์หูหลวงนาไผ่เนสิมาหานั่นคืออรหันตา นั่งสมาบัติพออมสมาธิล่อท่าอยู่แต่แค่แค่ไม่ ไผ่มานโอ้ย โอ้ย โอ้ยนาง พ่อแต่โอกาสได้เข้ามาไหว้ก่อนสิจาในการมาเทื่อนี้มาขอมอบเป็นศิษย์เด้อพ่อเด้อบอนได้ผิดขอนิมนต์บอกสอนเอาด้วยเสียงนุ่ยนุ่ยอาจารย์มันนาพันละนา เรื่องต่าง ต่างก็เลยเนาอยู่ข้างทางกามวัดป่าแดงในสามฝนสีแรงอุปถากฟังสอน ฝึกบาทนอนสมาธิสิเทียงตรงบ่มีแปรแอวข้าวหนึ่งท่านตาแขวพระอาจารย์นั้นขู่ร้อนมอบให้หลวงปู่เจียพี่น้อเอาไว้ได้ลำดูจากภาคเหนือได้หูสารพัดล้านนานี้แล้วมีอีสานเดิมดาสิส่งเสริมสอนสี อบรมทำเต็มที่ทำความดีอยู่ไว้ ไว้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ นาว หลวงปู่เจียก็จึงได้ไปหน้าคอยเจริญถึงข้าวทุกยากเยินอาจารย์สั่งให้ไปเล่าพุ่นแล้วไปดูในอาจารย์เสาอยู่ฝั่งลาวนอตอนไตเองตอนอาจารย์เสาได้ชลาลงแล้วก็ป่วยเกิดอาพาธจงสวยอาจารย์มันตั้งแต่มามา จำปาสักคุณนาจนมาหอดมรณะพี่แล้ว ละสังขารจังขึ้นกับตาอุบลแคมบานจึงคอยไปเริ่มต้นสร้างบัดใหม่ทางปฐมพุ่นแล้วอยู่ทางมุมแก่แก่ฟังปฐมตอนไตเองจนว่าดนนั้นใดดังไก่นั้นลือสาอำเภอสามโคกนั้นแม่ป้าสิมาสร้างสง่างามมา เสือของวัดนั้นนาเสือวัดปูผู้ดิทัดพุ่นแล้ว ตาปฏิปทารามแห่งกรรมฐานยัง สมมาโนปองตังอรหันแจ้งจังปางบัดนี้เศร้าได้ยางสังขารลงแก่คอยอยู่ทางบ้านวางปทุม หลวงปู่เจียบัดนี้นั้น อ๋อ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  โอ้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  โอ้ หลวงปู่เจียบัดนี้พันเดละโนสังขารสามสามสิงหาคมปีสี่เจ็ดไปไว้นี่ สองสามคือวันที่อายุมีนั้นนานยิ่งแปดสิบแปดเลขวิ่งไปไปได้กระบอดานมา หกสิบแปดนี่ละท่านอายุดอกพรรษาสู่อนุปาทิเสสะสู่นิพพานได้โอ้ยไปได้เอ็นจังว่าเมืองไทยนี้มีหลายองค์หลายลูกทานนางยายเอ้ยยายยายเอ้ยยังอรหันต์ของหมู่ทานเอ็นสมัยนี้ นามกาเป็นยังมีหลายท่าน ดอกเพิ่นยังเด้อคุณโยมอ๋อ ไอ้น้อย อ๋อ ลาน้อง